ร่มรื่นมากค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ นู่นค่ะ เมืองเบนาเวนเต้เขาก็อยู่บนเนินเขานะคะ นี่ค่ะ รอบๆนู่นค่ะ อยู่บนเนินเขานู่นแน่ <laughs> จึงได้ที่เหมาะแล้วค่ะ ดูค่ะ เตาบาร์บีคิวเขาเปิดให้เช่าได้แล้วค่ะ ตอนที่จุนมาตอนนั้นเขายังปิดอยู่เลยค่ะ บรรยากาศรอบๆเนาะ มาเด้อค่ะ ทุกคนค่ะจูนสิกินข้าวเที่ยงค่ะพามากินข้างนอกเนาะค่ะมื้อนี้ จูนตำมักถั่วแปบฝรั่งค่ะ ขนมจีนเพิ่งต้มใหม่ๆมื้อนี้ค่ะ มาค่ะเฮามากินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะได้เวลามาพ้อจูนค่ะ คลิปแรกอยู่เมืองเบนาเวนเต้ค่ะ ตอนนี้อีก10นาที5โมงแลงค่ะ พวกจูนพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำโอ้ยโซจะได้กินพี่น้อง นำเสนอจูนต้ม200กรัม <laughs> เอาใส่ถุงก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิแห้งล่ม ให้เมืองบรรยากาศรอบๆแล้วค่ะ กินเสร็จจูนยังสิตามเด็กน้อยไปค่ะพี่น้องตำหมักถั่วแปบค่ะหิมาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องกินง่ายๆ กินกับข้าวง่ายๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ ผักลวก The time now 10 minutes to 5 p.m. I'm going to have spicy runner bean salad and rice vermicelli noodle. Come and enjoy with me. I am in Benavente. Yes, my boyfriend hometown. Come, come, come. มาจ้ะมา มาหอดเมื่อวานวางทุ่มค่ะ เมื่อย ผักหญ้าพ่อได้ไปซื้ออยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ผักเก่าข้าวเหนียวเหลือซ้ำนี่ก็เลยเอามานำค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆกับจูน Come enjoy my lunch, late lunch. สมดี <laughs> Chicken neck. กินบ่เคยหมดจักเทื่อแคบหมูกับอัน หนังไก่นี่ เพราะจูนบ่ค่อยปานใดไหมค่ะกับแคบหมูจูนบ่ค่อยกินปานใด มาค่ะ มา มารัวกระสุน หิวข้าว สิกินข้างในก็ได้ แต่ว่ามันตั้งลำบาก หม่องนี้มันมีโต๊ะ ก็เลยมานั่งกินโต๊ะค่ะ เตาบาร์บีคิวเขาเริ่มให้เช่าสถานที่ได้แล้วค่ะ แต่ก่อนเขาปิดไว้บ่ให้เช่าเนาะค่ะเนาะ คลิปที่จูนมา งวดที่แล้ว หิวข้าว โอ้ย กระดูกไก่ กินง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ไปหาซื้อของอยู่ ผักหญ้าบ่ได้ไปหาซื้ออยู่ ติดฟันละ เสียงอยู่สนาม ผู้สาวว่ายน้ำ ขนมจีนไซส์ L ไซส์ L ร้านจีนค่ะ ขนมจีนไทยหมดแล้ว อยู่โดนคัก <laughs> กินหมดแล้วค่ะ ผักลวก บรอกโคลี เออ บรอกโคลี คอลีฟลาเวอร์ มารัวกระสุนค่ะ แซ่บเด้บัดทีนี้ กินแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อแลง กินกับข้าวพ่อแม่แฟนค่ะ เมื่อคืนก็กิน ไก่ทอด มื้อนี้สิจัดวันเกิด ให้ลูกสาว แฟนจูน นางเกิด 17 สิงหา ก็เลยสิจัดย้อนหลังกับ พ่อแม่แฟน ก็เลยต้องกินอาหารนำเพิ่นค่ะมื้อนี้ อากาศเย็นค่ะ อากาศมันเปลี่ยน แดดมันออก เด็กน้อยอะ เย็นขนาดใดก็เล่นน้ำได้ค่ะ ของเขามัก มักเล่นน้ำคักอีหลี แมงวัน ของที่สั่งนำไอวิทยาคือนานมาแท้บุค่ะ ผักสดแหม จูนสั่ง แต่เมืองเบนาเวนเต้มันไกลกว่าเมืองปัมโปนาเนาะค่ะ หม่องที่อ้ายลาวอยู่ อาบาเลีย อาวิเลีย จัก นี่แหละค่ะ ประมาณเนี้ย ลูกผม มื้ออื่นสิพาเด็กน้อยมาย่างเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะ แมงวันมาแล้ว <laughs> รัวกระสุนปังปัง เครื่องในไก่ คอไก่ อยู่เมืองนี่หลายโพด หากินง่าย อยู่เมืองเบนาเบนเต้ ข้าวเหนียว เสียดาย กินหมดกัน มันเฮ็ดยากค่ะ ข้าวเหนียว บ่ว่าแต่ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ การเกษตรบ่ว่าอิหยังก็ซ่าง เฮ็ดยาก ซั่วสิได้กิน เส้นนี้ใส่แทนเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บค่ะ กินกับน้ำก๋วยเตี๋ยว ใส่แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวซั้นดอก ว่ามันตำหลาย โพดเครื่อง จุนว่าจุนตำหลายแล้ว จุนบ่ใส่อีก โพดแต่เครื่องค่ะ ใส่เครื่องหลายหลาย มะเขือเทศใส่บักหลาย อื้อหือ เปรี้ยวดีแท้ เนื้อน้อยๆ กินแบบบ้านๆ เฮานี่มันอิ่มท้องเด้ค่ะเนาะ <laughs> เปิดเนตรก่อน <laughs> แซ่บพี่น้องมาพี่น้องมา บรรยากาศก็ดีค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหลวะค่ะ เสียงคลองน้ำ ปลาก็หลายนกเป็ดน้ำก็หลาย พ่อปลา สองตัวบักใหญ่ค่ะพี่ค่ะ ใหญ่ค่ะ เห็นแล้วอ่อนซ่อน <laughs> แดดส่องน้ำ คอไก่ เนื้อก็หลายค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ขอบอกซะเถอะ ผักบุ้งจีน เหลือแต่กลางกับบ่ทิ้งค่ะ เสียดาย เนื้อหลายหลาย มันเป็นเนื้อไก่ บักพริกแห้งอีแม่ <laughs> ตำหมดแล้วจ้ะ แฟนจูนว่าฟ้าวกินฟ้าวแล้วเด้อเบบีมาเฮ็ดสแน็คให้เด็กน้อยกิน แซ่บ กินแล้วอยู่ท้องนอนหลับสบายไปแล้วค่ะพี่น้อง อาหารบ้านเฮา ใช้สามมือหยุมเลยค่ะ ใส่บักนาวหน่วยหนึ่งส้มแซ่บแต่นาย <laughs> แมงจ๋า ได้กินซ้ำนี่กับซวงพี่น้องเอ้ย ชาวอีสานอยู่เมืองนอกกินซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วค่ะ เวลาเดินไปหลายแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปทักทายคลิปแรกจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ